เดือนเมษายนนี้ ดาวพฤหัสย้าย ราศีไหนจะปัง ราศีไหนจะมีน้ำตา มารับชมกันค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นั้น การงานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เป็นไปตามคาดหมาย ยิ่งหลังวันที่ 19 เมษายน ดาวพฤหัสย้าย ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยนะคะ ก็ลองเดินสายไหว้พระทำบุญดูค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังถึง 2 ปีครึ่งนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์นั้นเล็งลัคนาอยู่นั่นเอง อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักทำให้ระหองระแหงกันได้อยู่เรื่อย หากรักกันก็ควรจะอดทน แล้วก็คิดถึงแต่ในเรื่องที่ดีๆของกันและกันนะคะสำหรับคำทำนายทั้ง 12 ราศีประจำเดือนเมษายนนี้ ก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ฝากติดตามอฝนและคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ